แนะนำนะครับสารเติมแต่งของ Liqui Moly นะครับที่จะใช้อย่างเช่นในการล้างหัวฉีดหรือการล้างคราบเหนียวของน้ำมันเครื่องภายในห้องเครื่องนะครับแล้วก็สารดูแลเครื่องยนต์เคลือบเครื่องนะครับต่างๆพวกนี้ครับต้องบอกก่อนนะครับว่า Liqui Moly นะครับเป็นแบรนด์ที่นำเข้าจากประเทศเยอรมนีนะครับวันนี้นะครับสารเติมแต่งนะครับตัวแรกเลยนะครับที่ผมจะแนะนำนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Motor Oil Surfer นะครับ Motor Oil Surfer ช่วยอะไรนะครับหลักๆของ Motor Oil Surfer เนี่ยเขาจะช่วยในการลดอาการน้ำมันเครื่องหายฟื้นฟูซีลยางและวาล์วนะครับแก้ปัญหาการรั่วซึมของน้ำมันเครื่องปรับสภาพซีลยางชิ้นส่วนพลาสติกต่างๆนะครับซีลเพลาและซีลก้านวาล์วนะครับให้มีความยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับผมนี่ครับป้องกันการรั่วซึมขนาดสามร้อยมิลลิลิตรนะครับตัวต่อมานะครับจะเป็นตัวนี้เลยนะครับผม Oil Additive นะครับเป็นสารเคลือบเครื่องยนต์นะครับที่เป็น เอ็ม โอ เอส ทู นะครับมีสารหล่อลื่น Anti Friction นะครับสร้างชั้นฟิล์มที่เคลือบน้ำมันเครื่องอีกทีหนึ่งนะครับไปเคลือบพวกผนังรูปสูบต่างๆนะครับให้ลดแรงเสียดทานได้มากขึ้นนะครับผมทำให้ประสิทธิภาพของน้ำมันเครื่องนะครับสมบูรณ์มากขึ้นด้วยนะครับและยังมีส่วนช่วยในการลดความร้อนลดการสึกหรอและประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้ดีอีกด้วยนะครับตัวนี้นะครับถูกพิสูจน์แล้วว่าช่วยลดการสึกหรอและลดอาการสิ้นเปลืองของน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับผมว่าง่ายนะครับใช้ไปแล้วนะครับการกินน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับจะลดน้อยลงนะครับทั้งเบนซินและดีเซลเลยนะครับสามารถใช้ได้นะครับและยังทำให้อุณหภูมิของเครื่องยนต์นะครับไม่สูงเดินเครื่องได้เงียบกว่าเดิมนะครับตัวต่อมานะครับ Engine Flush Plus นะครับตัวนี้จะขนาดสามร้อยมิลลิลิตรเหมือนกันนะครับจะทำงานต่างจากสองตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่ดูแลเครื่องยนต์และก็น้ำมันเครื่องใช่ไหมครับแต่ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่ชะล้างน้ำมันเครื่องเก่านะครับก่อนที่จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับน้ำยา flushing เครื่องยนต์นะครับของ Liqui Moly นะครับจะเป็นน้ำยาที่ช่วยคงสภาพเครื่องยนต์ให้เหมือนใหม่นะครับกำจัดคราบเหนียวคราบสกปรกในเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ทำให้เครื่องยนต์สะอาดทำให้น้ำมันเครื่องใหม่มีประสิทธิภาพนะครับลดอาการสะสมของตะกอนภายในเครื่องยนต์นะครับว่าง่ายๆนะครับ Engine Flush นะครับสามารถชำระล้างคราบเหนียวคราบต่างๆภายในเครื่องยนต์นะครับจากน้ำมันเครื่องเก่านะครับก่อนเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่นะครับแล้วพอเราใช้แล้วเนี่ยทำให้เครื่องยนต์ของคุณนะครับมีประสิทธิภาพมากขึ้นหลังจากเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับวิธีการใช้ง่ายๆเลยครับเทผสมไปกับน้ำมันเครื่องเก่าเลยนะครับแล้วก็สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ไม่ต้องเร่งเครื่องหรือทำอะไรเลยนะครับแค่สตาร์ทเครื่องไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นนะครับแล้วก็สามารถถ่ายน้ำมันเครื่องออกได้เลยนะครับเท่านี้นะครับคราบเหนียวต่างๆนะครับหรือคราบตะกอนสิ่งสกปรกภายในเครื่องยนต์ของคุณนะครับก็จะออกมากับน้ำมันเครื่องเก่าด้วยนะครับผมอันนี้จะเป็นของเฉพาะเครื่องยนต์เบนซินเลยนะครับเป็นตัว injection clean นะครับตัวนี้นะครับ valve clean กับ injection clean จะทำหน้าที่อะไรนะครับว่าง่ายๆนะครับสองตัวนี้จะทำหน้าที่ร่วมกันนะครับผมใช้พร้อมกันได้ยิ่งดีนะครับ valve clean นะครับจะเป็นน้ำยาล้างวาล์วและล้างหัวฉีดครับ valve clean คือตัวนี้นะครับตัวนี้ครับผม valve clean นะครับจะขนาดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับตัวนี้ครับผมนี่ครับผม จะมาพร้อมหัวเติมนะครับผมวาล์วคลีนช่วยอะไรนะครับ ช่วยลดการสึกหรอของบ่าวาล์วนะครับ ช่วยทำให้บ่าวาล์วปิดสนิทแก้ปัญหาหัวฉีดน้ำมันนะครับ มีสิ่งอุดตันนะครับ แก้ปัญหาการกินน้ำมันเชื้อเพลิงที่มากเกินไปนะครับ เพราะว่าอาจจะมาจากหัวฉีดของคุณอุดตันก็ได้นะครับผมทำให้อัตราเร่งดีขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้ระบบเผาไหม้ของคุณนะครับ สมบูรณ์ และยังสร้างชั้นฟิล์มเคลือบชิ้นส่วนของห้องเผาไหม้ด้วยนะครับผม ตัวต่อมานะครับ อันนี้ก็จะเป็น injection clean นะครับ injection clean นะครับ จะเป็นน้ำยาล้างหัวฉีดสำหรับเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ที่สามารถขจัดคราบเขม่าที่ติดอยู่บริเวณหัวฉีด ขจัดสิ่งสกปรกและสารตกค้างในเครื่องยนต์ได้ดีอีกด้วยนะครับผมคราบเขม่าที่เกาะอยู่บนหัวฉีดนะครับรถของคุณนะครับจะมีคราบเขม่าเกาะอยู่ที่หัวฉีดใช่ไหมครับตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่ไปป้องกันนะครับไม่ให้คราบเขม่านะครับไปเกาะที่หัวฉีด จะเป็นตัวที่ช่วยยืดอายุการใช้งานของหัวฉีดรถยนต์ของคุณได้ดีอีกด้วยนะครับ ตัวนี้จะควรเติมทุกๆ ห้าพัน กิโลเมตรนะครับสำหรับรถใหม่นะครับถ้าเปรียบเทียบแล้วนะครับสองตัวนี้นะครับวาล์วคลีนจะเหมือนเป็นยาที่แก้อาการนะครับผมถ้ารถของคุณเลยนะครับไม่เคยล้างหัวฉีดมาเลยนะครับผมแนะนำให้ใช้วาล์วคลีนเป็นตัวแรกนะครับผมส่วนตัว injection clean เนี่ยจะเป็นตัวที่ใช้รักษาระยะทางนะครับเติมตัวนี้ไปแล้วนะครับใช้ได้ประมาณ ห้าพัน โลนะครับก็เติมตัวนี้ไปอีกได้เลยนะครับป้องกันอาการต่างๆเพื่อที่มันจะไม่เกิดขึ้นกับหัวฉีดของคุณนะครับผมใช้พร้อมกันสองตัวเลยได้ยิ่งดีนะครับประสิทธิภาพของการทำงานของหัวฉีดคุณก็จะได้ดียิ่งขึ้นนะครับรถยนต์ดีเซลเนี่ยจะมีอยู่สองตัวนะครับเป็นตัวของ Diesel Perk กับ Super Diesel Additive นะครับระหว่าง Diesel Perk กับ Super Diesel Additive เนี่ยทำงานผสมผสานกันเหมือนกับตัว Injection Clean กับ Valve Clean นะครับเป็นน้ำยาล้างหัวฉีดและก็ล้างวาล์วเหมือนกันนะครับ Diesel Perk นะครับจะเป็นน้ำยาล้างหัวฉีดสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับที่แก้ปัญหาสิ่งอุดตันนะครับทำความสะอาดหัวฉีดนะครับห้องเผาไหม้นะครับรถที่มีอาการสตาร์ทติดยากนะครับคันเร่งเร่งไม่ออกนะครับกินน้ำมันเชื้อเพลิงที่มากเกินไปนะครับมีอาการควันดำจากการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ของเครื่องยนต์นะครับแนะนำนะครับตัวนี้นะครับให้ใช้ Diesel Perk ได้เลยนะครับเพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่ไปช่วยแก้อาการได้ดีอีกด้วยนะครับผมและนำให้เติมทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับตัวนี้นะครับและตัวนี้ครับก็จะเป็น Super Diesel Additive นะครับ Super Diesel Additive นะครับจะเป็นน้ำยาล้างหัวฉีดทำให้หัวฉีดของคุณนะครับดีขึ้นประหยัดน้ำมันมากขึ้นป้องกันระบบเชื้อเพลิงไม่ให้มีปัญหาด้วยนะครับป้องกันไม่ให้หัวฉีดอุดตันนะครับทำให้หัวฉีดและวาล์วทำงานได้เต็มประสิทธิภาพป้องกันหัวฉีดของคุณและวาล์วของคุณจากการกัดกร่อนและลดการสึกหรอนะครับแนะนำให้เติมทุกๆ ห้าพัน กิโลเมตรนะครับตัวนี้นะครับจะทำงานประสานกันก็คือเหมือนเป็นยาแก้อาการกับยาบำรุงนะครับ Diesel Perk จะเป็นยาแก้อาการแล้วส่วน Super Diesel Additive นะครับจะเป็นยาบำรุงนะครับถ้าหากไม่เคยล้างหัวฉีดเลยนะครับแนะนำให้ไปเติมตัวนี้ได้นะครับแต่ถ้าหากเคยล้างหัวฉีดแล้วนะครับแล้วเป็นรถใหม่นะครับก็แนะนำให้ใช้ Super Diesel Additive ก่อนนะครับผม สามารถใช้งานร่วมกันได้นะครับ ใช้ร่วมกันได้ยิ่งดีเลยนะครับ ผมป้องกันหัวฉีดอุดตัน แล้วก็วาล์วสึกหรอนะครับ สุดท้ายนะครับจะเป็นของรถจักรยานยนต์นะครับ อันนี้จะเป็นตัวจะเป็น Engine Flush Shooter นะครับ อันนี้เป็นน้ำยาล้างเครื่องนะครับ ก็คือเป็นน้ำยา flushing นะครับที่ใช้ก่อนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เทผสมไปกับน้ำมันเครื่องเก่านะครับ แล้วก็สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้นะครับ ไม่ต้องเร่งเครื่องหรือทำอะไรเลยนะครับประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ แล้วค่อยถ่ายน้ำมันเครื่องเก่าออกนะครับ เท่านั้นนะครับ Engine Flush นะครับก็จะเข้าไปทำงานล้างคราบเหนียวนะครับ พอเราถ่ายน้ำมันเครื่องเก่าออกเนี่ยคราบเหนียวต่างๆ หรือคราบสารตกค้างนะครับก็จะออกมากับน้ำมันเครื่องเก่าด้วยนะครับ Engine Flush ก็จะมีหน้าที่หลักๆแค่นี้เลยนะครับ ขนาด แปดสิบมิลลิลิตรนะครับจะใช้พอดีกับรถจักรยานยนต์ได้คันหนึ่งเลยนะครับผมสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ Moss two Shooter นะครับเป็นสารเคลือบเครื่องยนต์นะครับ สร้างชั้นฟิล์มต่างๆนะครับ เคลือบผนังแหวนลูกสูบนะครับลดการสึกหรอของชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์ได้ดีอีกด้วยนะครับผมตัวนี้จะขนาดอยู่ที่ ยี่สิบมิลลิลิตรนะครับนี่ครับมีส่วนช่วยในการป้องกันลดแรงเสียดทานของเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงมากกว่าเดิมนะครับยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ของคุณให้นานขึ้นนะครับนี่ครับ เอ่อตัวนี้เลยนะครับผม สามารถใช้กับรถจักรยานยนต์ได้ทุกประเภทเลยนะครับผม Liqui Moly นะครับสนใจตัวไหนแคปหน้าจอแล้วก็มาคอมเมนต์หรือทักมาสอบถามทางเพจได้นะครับหรือทางร้านของเราได้เลยนะครับผมหลักๆก็จะมีแค่นี้นะครับของร้าน Nada Racing Shop นะครับหรือสนใจตัวไหนเพิ่มเติมสามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับว่ามีหรือเปล่านะครับก็ไปแล้วครับวันนี้ครับสวัสดีครับ